ไม่มีหรอก
ดื่มดื่มน้ำเปล่าตอนเช้าหนึ่งแก้วเพื่ออะไรนะยายฟังไม่ทัน
ไม่ช่วยนะ
กำลังคิดกำลังคิด
เปล่าในตอนเช้า ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นและตื่นตัวพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ เหล่านี้เป็นเหตุผลหลักที่คนแนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าหลังจากก็เลยค่ะยินดีเสมอ ถ้ามีคำถามหรืออยากพูดคุยเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยนะคะ
เดี๋ยว คิดได้ก่อน เวลาใหม่ เนี่ย วันละหนึ่งแก้วก็ได้แค่นั้นแหละ นี่เพิ่งรู้ประโยชน์ของมัน ดีมากหลายอย่าง
ยายคุณได้ฟังคำแนะนำเกี่ยวกับการดื่มน้ำแล้วหรือยัง อยากให้ยายได้ประโยชน์จากการดูแลสุขภาพให้มากที่สุดเลยค่ะ คำถาม
ยายก็ขอบใจมากๆเลยขอบ
เพิ่มเติมหรืออยากพูดคุยอะไรอีกบอกได้เลยนะคะ
ขอบใจมากๆขอบใจมากๆ ที่ช่วยยาย
Caught what on your own?
อย่างฮะ